เด้อค่ะ หน่วยใหญ่แฮง คันสมมุติว่ามันเฒ่าแล้ว มันแก่แล้ว มันก็จะร่วงมาจั่งซี้แหละ มันหน่วยใหญ่นี่ เดี๋ยวถ้าเก็บอันนี้ เอาอันนี้มัน เนี่ย ปิดเอาอันนี้มันเนี่ย เอาไปขั่วค่ะ ไปแกะ ไปผ่าแล้วก็ไปขั่ว ปลูกไว้ ถ้ามันปลูกหลายๆ ต้นนี่อาจสิพอกินเลยค่ะเนี่ย แต่ว่านี่ป้าแว่นเพิ่งเริ่มปลูก ยังบ่ได้หลายต้นปานใด แต่ว่าตอนซ่อนหน่วยมันน่ะนะค่ะ หน่วยมันใหญ่แฮง บ่แน่ใจว่าพันธุ์อิหยัง แต่ว่ามันหั้นหน่วยใหญ่แฮง อันนี้มันเพิ่งเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆ นะ ยังบ่ทันได้สุก อันนี้มันบ่ได้สุก อันนี้มันจะอ่อน มันใช้งานบ่ได้ ต้องรอให้มันแบบแดงๆ สิเลยค่ะนี่ เนี่ย ประมาณนี้เลย จั่งสิโอเค เนี่ย ปลูกอยู่ริมสระค่ะนี่ มีบ่กี่ต้น ต้นนี้ยังบ่เป็นเลย อ๋อ เริ่มเป็นแล้ว แต่ว่ายังบ่หลาย เนี่ย เพิ่งมีอัน เพิ่งออกดอก หน่วยน้อยๆ เบิ่งเด้อค่ะ มันจะกินได้บ่ น้ำหลายๆ หวานค่ะ แต่ว่ามันออกฝาดๆ หน่อยหนึ่ง กินได้ตรงกลางเลยค่ะ อย่าไปกินทางข้างมันเด้อ มันจะมียาง โอ้ น้ำหลายแฮง เด้อค่ะ น้ำย้อยปกเลยค่ะ น้ำหลายๆ ค่ะ ลองซิมเบิ่ง กินได้แต่ตรงกลางเด้อค่ะ ข้างๆ บ่กล้ากิน เพราะว่ามันมียางนะคะ และไอ้ตรงเนี้ยมันน่ะ เฮาปิดไป ไปขายได้ เอาไปปอกข้างในมันไปขั่วนะคะ เนี่ย มะม่วงหิมพานต์ ปกติเห็นแต่เขากินแบบตรงนี้มันเด้อค่ะ ตรงหน่วยแนวๆ นี่บ่เคยเห็นไผกิน ก็เลยอยากลอง กินได้คือกันค่ะ มันจะออกหวานๆ ฝาดๆ หน่อยหนึ่ง ลองไปซิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ละคนอาจจะมักบ่คือกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อ บ๊ายบาย